สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับผมคลิปนี้ก็จะมาส่งยางกับลูกค้านะครับผมตัวนี้เป็นยางสูตร ที จี สิบห้า สาม นะครับผม ก็เป็นสูตรที่นิยมเล่นนะครับผม ส่วนตัวที่ลูกค้าสั่งในเพจผมนะนะครับ ก็จะ นิยมเล่นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ยางสูตรที่ใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ จะเป็นยางที่แรงสุดๆที่ผมเอามาขายแล้วนะครับผม ที จี สิบห้า สาม ตัวนี้นะนะครับเป็นยางพร้อมใช้งาน นะครับพร้อมยิง นะครับผมก็เดี๋ยวส่งให้ลูกค้านะครับผมวันนี้ นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับทักมาที่เพจ We Shoot Steel Ball นะครับผม ก็จะเป็นเพจใหม่นะครับ ที่สร้างเอาไว้นะครับเพจเก่าเพจ Slingshot ที เอช นะครับผมได้ลบไปแล้วเนาะนะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับก็จะมีเพจใหม่คือเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ ก็ถ้าจะสั่งของก็ทักมานะครับ ที่เพจ We Shoot Steel Ball นะนะครับ โอเคครับผม